ถูกใจแม่โดนฟันหัวมา
หนูเหมือนกัน
อ๋อแม่เจ็บหัวมากเลยอ๋อ
เซเซเซ
อ๋อ เจ็บมากเลยใครฟันหัวแม่เนี่ยถูกใจเปล่า
ไม่ใช่ โจรใจร้าย
เอาเหรอโอ้จนใจร้ายมาฟันหัวอ๋อเจ็บจ้าเจ็บจังเลยอ๋อ
แม่จ๋า เราว่าไปหาหมอกันดีกว่า
จ้า อ่ะไปเร็วเร็วเร็วให้หมอเอา
มือ
มีดกับเลื่อยออกให้
จืดแล้วโว้ทำก่อนเดิน
นี่นะคะ <laughs> เป็นเป็นคาดผมมีดนะคะไม่ได้ฟันโดนฟันหัวจริงๆใช่ไหมคะเออไหนไหนถูกใจลองใส่โชว์อีกอีกรอบหนึ่งสิร้องด้วยนะ อ๋อ
เจ็บแก้วหู
ใช่แม่ก็แสบแก้วหูหนูเหมือนกันแหละ อ้ายเจ็บมากเลยโดนฟันหัว ของแม่ของแม่เป็นมีดมีดมีดอิโต้ของหนูเป็นอะไรลูกเลื่อยใช่ไหม นี่ <laughs> ก็เอาไว้ใส่เล่นสนุกสนุกขำๆนะคะเออ
อาหารอาหารลูก
ช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงฮาโลวีนเนอะอ่า ฮาโลวีนเขาก็จะแต่งตัวเลียนแบบคล้ายๆผีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเด็กๆเขาก็จะแต่งตัวเลียนแบบผีแล้วก็เดินไปถือตะกร้าฟักทองถืออะไรอย่างงี้นะคะไปแล้วก็จะมีผู้ใหญ่ให้ลูกอมมาใช่ไหมลูกอ่าเป็นประเพณีของต่างชาติเขานะคะไม่ใช่ประเพณีไทยเนาะเออแล้วก็แต่งตัว
ใช่เหมือนเหมือน อาหาร อาหารผลไม้อาหารผลไม้ตึกตึกตึกอาหารผลไม้ตึก
<laughs> มันหั่นได้ที่ไหนแล้วลูก <laughs> มันเป็นคาดผมนะคะอันนี้ก็เป็นประเพณีของต่างประเทศเขานะคะวันฮาโลวีนนะจ๊ะ
อาหารผลไม้ ตึกตึกตึก อาหารผลไม้ตึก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 อาหารผลไม้ตึก
โอ้ย <laughs> น่ะเนี่ยก็ใส่สนุกขำๆเล่นนะคะทำหน้าเจ็บโอ้ยครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจ็บหัวมากเลยโดนฟันหัวมาอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กและน้องถูกใจทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มยิงนะหัวใจด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มสีแดง YouTube นะหัวใจด้วยนะคะบ๊ายบายโอ้
บ๊ายบายโอ้ยไปหาหมอแล้วโอ้ย